คือทุกในอริยสัจเนี่ยที่พระพุทธเจ้าถึงคือระบบปฏิจจสมุปบาท ถ้าจะพูดถึงเรื่องจิตปฏิจจสมุปบาทเนี่ย คือมันเกิดอยู่ทุกขณะภพเนี่ย ตัณหาก็เกิดภพชาติก็เกิดอยู่ทุกขณะ อ่ะ อ่ะ แล้วเจ้าของหมาไปไหนอ่ะ อะ บอกเจ้าของหมาเอาหมาไปเก็บสิ นู่นชวนมันไปบนเขานั่น อันนี้มันคงเห่าพวกเออนั่นแหละอยู่รถตู้ นะ อ่ะ อืม ทำไมถึงเรียกว่าเป็นสัสตตทิฏฐิ เป็นมิจฉาทิฏฐิ นะ คือการเห็นผิดนั่นเอง พระพุทธเจ้าก็เลยห่างไกลจากเรากะพระอรหันต์ก็เลย ห่างไกลจากใจมนุษย์ ห่างใจจากใจของของคนเรา ไม่เหมือนสมัยพุทธกาลเห็นไหมสมัยพุทธกาลเนี่ย ทำไมพระอรหันต์ก็เป็นคนธรรมดาเนี่ยอยู่เป็นเป็นพันๆเลยเห็นไหม อยู่หลายพันองค์อย่างเงี้ยเห็นไหมรวมกันทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ เราก็จะพูดพูดถึงว่าทำบุญแล้ว นู่นน่ะชาติหน้าอะไรทำนองเนี้ย เห็นไหม
มันไม่หมดยุคหมดสมัยไปแล้วเหรอคะหลวงตา
มันไม่มีหมดยุคหรอกถ้าหมดยุคแล้วพระพุทธเจ้าจะมาตรัสรู้ได้ไงอะนะอนาคตการอ่ะฮะ เพราะการเข้าสู่สภาวะกระแสสู่กระแสแห่งธรรมเนี่ยฮะกระแสแห่งศีลสมาธิปัญญาเนี่ยมันเป็นได้ทุกขณะอยู่แล้ว ถ้าเราประพฤติดีแต่ว่าทีเนี้ยพวกเราไม่ไม่ไม่ทำเองอะนะ ไม่ลงมือปฏิบัติเองเพราะเพราะว่า อะไรล่ะเหมือนมันมันไกลเราเหลือเกินอย่างเงี้ย เห็นไหมมันไม่ได้อยู่ใกล้เราเลยที่จริงมันอยู่ในใจเรานี่แหละ เห็นไหม เรื่องการเกิดเรื่องการบุญเรื่องบาปเรื่องอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจไหม
งั้นเราจะเข้าถึงให้เราเห็นคุณค่าของตรงนั้นได้ยังไงคะหลวงตา
นี่แหละศาสนาถึงมันเข้าไม่ถึงศาสนามันได้แต่นับถือศาสนา นะ ที่จริงมันมันไม่ใช่เรื่องที่ว่ามันจะห่างไกลนะจากใจมนุษย์เลยพระอรหันต์เนี่ย พระอรหันต์เนี่ยเกิดที่ใจเรานะ ไม่ได้เกิดที่อื่นไม่ได้เกิดที่สมัยนั้นสมัยนี้ไม่ใช่ นะเกิดในปัจจุบันนี้ก็ได้ เห็นไหม เนี่ยเนี่ย งั้นจะสอนกันทำไมอ่ะ แต่ทีเนี้ยไอ้การการสอนเนี่ยคือการชี้เหตุให้เห็นเหตุเนี่ยต่างหากเหตุที่เกิดเนี่ย นะ ไม่ใช่จะ